ทำแบบนี้สร้างพลังดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต สวัสดีค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมบางคนถึงโชคดี มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาชีวิตมักพบแต่เรื่องดีๆ จนคุณแปลกใจและตั้งคำถามกับตัวเอง นี่คือความลับที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ จริงๆ แล้วพลังดึงดูดเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถสร้างขึ้นเองได้ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ดึงดูดโอกาสดีๆ คนดีๆ และความสำเร็จเข้ามาในชีวิต คุณลองทำตาม ห้า วิธีนี้ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เริ่มจากฟังคลิปนี้จนจบ แล้วเริ่มทำตาม หนึ่ง คิดบวกและเชื่อในสิ่งดีๆ พลังความคิด พลังดึงดูด ถ้าคุณคิดบวก มองโลกในแง่ดี และเชื่อว่าสิ่งดีๆ กำลังจะเกิดขึ้น จักรวาลก็จะส่งสิ่งดีๆ มาให้คุณ ทำไมการคิดบวกถึงสำคัญ เพราะจิตใต้สำนึกของเราจะทำงานตามความเชื่อและความคิดของเรา ถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งดีๆ กำลังจะเข้ามาในชีวิต คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสและดึงดูดสถานการณ์ที่ดีให้เกิดขึ้นจริง การคิดบวกช่วยให้คุณลดความเครียดและมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ทำให้คุณกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำ และไม่จมอยู่กับปัญหานานเกินไป คนที่คิดบวกมักจะมีพลังดึงดูดคนดีคนดี และโอกาสดีโอกาสดีเข้ามาในชีวิต เพราะพวกเขาเปล่งพลังงานที่ดีออกมา ทำยังไงถึงจะคิดบวกได้ ฝึกมองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ แทนที่จะจมอยู่กับปัญหา ให้ลองถามตัวเองว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ หรือสิ่งนี้มีข้อดีอะไรบ้าง แล้วคุณจะพบว่าทุกเรื่องราวมีแง่ดีซ่อนอยู่เสมอ ใช้คำพูดเชิงบวกกับตัวเอง เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้ เป็นฉันกำลังเรียนรู้ เปลี่ยนจากมันยากเกินไป เป็นมันเป็นโอกาสให้ฉันเติบโต เปลี่ยนจากฉันโชคร้าย เป็นทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า หลีกเลี่ยงการบ่นและพูดถึงปัญหาโดยไม่หาทางแก้ การพูดถึงแต่ปัญหาทำให้คุณโฟกัสไปที่ด้านลบของชีวิต ซึ่งจะดึงดูดแต่สิ่งแย่ๆเข้ามาแทนที่ ลองฝึกพูดแต่เรื่องดีๆ หรือถ้าต้องพูดถึงปัญหาก็ให้พูดในมุมของฉันจะจัดการกับมันยังไง สอง ใช้กฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดเป็นแนวคิดที่เชื่อว่าพลังงานที่คุณส่งออกไป จะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันกลับมาหาคุณ ถ้าคุณคิดบวก คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แต่ถ้าคุณคิดลบ ก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาแทน คุณเป็นอย่างไร คุณจะได้รับสิ่งนั้น ถ้าคุณต้องการความรัก ความสำเร็จ หรือความสุข คุณต้องรู้สึกถึงมันก่อน และส่งพลังงานแบบนั้นออกไป จักรวาลจะตอบสนองต่อสิ่งที่คุณโฟกัส ทำยังไงให้กฎแรงดึงดูดทำงานกับคุณ จินตนาการว่าคุณมีชีวิตในแบบที่ต้องการแล้ว ลองนึกภาพตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่คุณต้องการ เช่น ได้ทำงานที่รักและประสบความสำเร็จ มีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุข ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระและมั่งคั่ง สิ่งสำคัญคือทำให้มันชัดเจนที่สุด รู้สึกถึงมันจริงๆ เช่น ถ้าคุณอยากได้รถใหม่ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังขับมัน รู้สึกถึงพวงมาลัย สัมผัสถึงเบาะนั่งและกลิ่นของรถใหม่ เขียนเป้าหมายและขอบคุณล่วงหน้าราวกับมันเกิดขึ้นจริง เทคนิคการเขียนขอบคุณ ใช้ประโยคเชิงบวก เช่น ฉันขอบคุณที่ฉันมีรายได้หนึ่งล้านบาทต่อปี เขียนให้เหมือนว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เพื่อส่งพลังงานแห่งความสำเร็จออกไป ลองเริ่มต้นเขียน ห้าถึงสิบ ข้อทุกวัน เช่น ฉันขอบคุณที่วันนี้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ฉันขอบคุณที่มีสุขภาพแข็งแรงและมีพลังงานเต็มเปี่ยม ฉันขอบคุณที่มีคนดีๆอยู่รอบตัวฉัน อยู่ใกล้คนที่มีพลังบวกและประสบความสำเร็จ พลังงานของคนรอบข้างมีผลกับเรา ถ้าคุณอยู่กับคนที่คิดบวกและประสบความสำเร็จ คุณจะซึมซับพลังงานนั้นและดึงดูดโอกาสที่ดีเข้ามา หาคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณ เช่น อ่านหนังสือดูวิดีโอ หรือเข้าร่วมกลุ่มที่มีเป้าหมายคล้ายกัน ตัดคนที่มีพลังงานลบออกไป หรือจำกัดการใช้เวลากับพวกเขา พูดคุยและเรียนรู้จากคนที่คิดบวกและมีเป้าหมาย ลองเขียน ฉันขอบคุณสำหรับแล้วเติมสิ่งที่คุณต้องการ ราวกับมันเกิดขึ้นแล้ว เช่น ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับข่าวดีเรื่องงาน ฉันขอบคุณที่ลูกค้ารายใหญ่ตัดสินใจซื้อสินค้าของฉัน ฉันขอบคุณที่วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมและฉันมีพลังบวกตลอดวัน เมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานของตัวเอง คุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้น สาม ปล่อยพลังด้านลบออกไป บางครั้งเราดึงดูดแต่ปัญหาและเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิต เพราะเราเก็บความเครียด ความกลัว และความกังวลไว้มากเกินไป ถ้าจิตใจเต็มไปด้วยพลังงานลบ ก็เหมือนมีเมฆดำ บดบังสิ่งดีๆ ไม่ให้เข้ามาหาเรา เมื่อคุณถือก้อนหินหนักๆนานๆ มือคุณจะล้า แล้วคุณจะไม่สามารถรับของใหม่ได้ พลังงานลบก็เช่นกัน ถ้าคุณไม่ปล่อยออกไป คุณจะไม่มีที่ว่างสำหรับพลังงานดีๆ ทำยังไงให้ปล่อยพลังงานลบออกไป ฝึกปล่อยวางกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้ เช่น อดีตของเรา คำพูดของคนอื่น หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกะทันหัน สาม แต่เราสามารถควบคุมวิธีที่เราตอบสนองต่อมันได้ ทำยังไง ถามตัวเองว่าสิ่งนี้อยู่ในสิ่งที่ฉันควบคุมได้ไหม ถ้าไม่ให้บอกตัวเองว่าฉันขอปล่อยสิ่งนี้ไป เพราะมันไม่ได้ช่วยให้ฉันดีขึ้น ฝึกโฟกัสที่ปัจจุบันแทนการจมอยู่กับอดีตหรือกังวลกับอนาคต ให้อภัยทั้งตัวเองและคนอื่น การเก็บความโกรธ ความแค้น และความรู้สึกผิด เป็นเหมือนการแบกหินก้อนใหญ่ไว้ตลอดเวลา การให้อภัยไม่ได้แปลว่าคุณยอมแพ้หรือเห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวด ลองพูดกับตัวเองว่า ฉันให้อภัยตัวเองและฉันเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า ถ้าคุณโกรธใคร ลองเขียนจดหมายถึงเขา แต่ไม่ต้องส่งระบายออกมาแล้วฉีกมันทิ้ง ฝึกมองมุมใหม่ อาจเป็นไปได้ว่าคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดก็มีเหตุผลของเขา ทำสมาธิหรือใช้เวลากับธรรมชาติ จิตใจของเราต้องการพื้นที่ว่างเพื่อพักผ่อนและรีเซ็ตตัวเอง การอยู่กับธรรมชาติหรือทำสมาธิช่วยให้คุณปล่อยความคิดฟุ้งซ่านออกไป นั่งสมาธิวันละ ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน เดินเล่นในสวน ฟังเสียงนกร้อง หรือสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ หายใจเข้าออกลึกๆช้าๆ และจดจ่อกับลมหายใจ ลองเขียนความกังวลทุกอย่างลงกระดาษแล้วฉีกหรือเผามันทิ้ง วิธีนี้ช่วยให้สมองรับรู้ว่าเราปล่อยวางมันไปแล้ว ทำให้รู้สึกเบาขึ้น และเปิดทางให้พลังบวกเข้ามา เมื่อคุณปล่อยพลังด้านลบออกไป คุณจะมีที่ว่างสำหรับสิ่งดีๆ และชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น สี่ ทำตัวเป็นคนที่มีพลังบวก พลังงานของคุณเป็นเหมือนแม่เหล็ก ดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามาในชีวิต คนที่มีพลังบวกมักจะดึงดูดคนดีๆ โอกาสดีๆ และสิ่งดีๆ เข้ามา เพราะพวกเขาเป็นแม่เหล็กแห่งความสุข คุณเคยสังเกตไหมว่าคนที่มักยิ้มแย้ม มีพลังงานที่ดี และมองโลกในแง่ดี มักจะมีคนอยากอยู่ใกล้ เพราะพลังบวกส่งผลต่อทุกอย่างรอบตัวคุณ ทำยังไงให้เป็นคนที่มีพลังบวก ยิ้มให้ตัวเองและคนรอบข้างบ่อยๆ การยิ้มช่วยส่งพลังงานดีๆออกไป และยังส่งผลต่อสมองของคุณเองด้วย ลองยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจกทุกเช้า พูดว่า ฉันรักตัวเอง เวลาคุยกับคนอื่นให้ลองยิ้มมากขึ้น แล้วคุณจะเห็นว่าบรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไป สมองของเราไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเรายิ้มเพราะมีความสุขจริงๆ หรือแค่ฝืนยิ้ม ดังนั้นแค่คุณยิ้ม สมองก็จะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา ช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การช่วยเหลือคนอื่นทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า และยังช่วยให้เรามีพลังงานบวกเพิ่มขึ้น ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ เช่น เปิดประตูให้คนอื่น อาสาทำอะไรให้เพื่อนร่วมงาน บริจาคสิ่งของหรือช่วยเหลือผู้ที่ลำบากกว่า เป็นที่ปรึกษาหรือให้กำลังใจคนรอบข้าง การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนจะส่งพลังงานดีๆ กลับมาหาคุณในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึง หมั่นพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น พลังบวกไม่ได้หมายถึงแค่การมองโลกในแง่ดี แต่ยังหมายถึงการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน อ่านหนังสือดีๆ ที่ช่วยให้คุณเติบโต ฝึกนิสัยที่ดี เช่น การมีวินัย การคิดบวก และการดูแลสุขภาพ อยู่ใกล้คนที่มีพลังบวก เพราะพลังงานของพวกเขาจะส่งถึงคุณ ถ้าคุณอยากเป็นคนแบบไหน จงอยู่ใกล้คนแบบนั้น ลองยิ้มให้กระจกทุกเช้า แล้วพูดว่า ฉันรักตัวเอง วันนี้ฉันจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง พลังงานดีๆ จะเริ่มต้นจากตรงนี้ และชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ห้า ลงมือทำและเปิดรับโอกาส ความคิดดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องลงมือทำ การคิดบวกหรือใช้กฎแรงดึงดูดเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือทำและเปิดรับโอกาสที่เข้ามา เพราะโอกาสที่ดีมักจะไม่มาหาคนที่รอ แต่จะมาหาคนที่ออกไปหาโอกาสด้วยตัวเอง อย่าปล่อยให้ความกลัวขโมยโอกาสของคุณ บางคนอยากประสบความสำเร็จ แต่กลับปิดกั้นตัวเองด้วยความกลัว เช่น กลัวล้มเหลว กลัวโดนปฏิเสธ กลัวไม่เก่งพอ ถ้าคุณไม่ลองเปิดรับสิ่งใหม่ๆ คุณจะไม่มีวันรู้เลยว่าชีวิตคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน ทำยังไงให้เปิดรับโอกาสและลงมือทำ ออกไปพบเจอผู้คนใหม่ๆ โลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส และโอกาสส่วนใหญ่มาพร้อมกับคนที่คุณรู้จัก คนใหม่ๆ อาจเป็นลูกค้าหุ้นส่วน หรือผู้ให้คำแนะนำที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณ เข้าร่วมงานสัมมนาอีเวนต์ หรือชุมชนที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณสนใจ พูดคุยกับคนที่คุณชื่นชม และเรียนรู้จากพวกเขา อย่ากลัวที่จะเริ่มบทสนทนาใหม่ๆ เพราะการรู้จักคนที่ใช่อาจเปิดประตูให้คุณเจอโอกาสที่คาดไม่ถึง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เสมอ ความรู้คือพลัง และยิ่งคุณเรียนรู้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งสร้างโอกาสให้ตัวเองมากขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่พัฒนาและอัปเดตตัวเองอยู่เสมอ อ่านหนังสือหรือเรียนคอร์สออนไลน์ ฝึกทักษะใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณเติบโต เช่น การสื่อสาร การบริหารเวลา หรือภาษาต่างประเทศ ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ แม้จะรู้สึกไม่มั่นใจในตอนแรก เพราะทุกอย่างเริ่มต้นจากความไม่รู้ก่อนเสมอ กล้าที่จะลอง กล้าที่จะล้ม และกล้าที่จะลุกขึ้นใหม่ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการไม่เคยล้มเหลว แต่มาจากการล้มแล้วลุกขึ้นใหม่เสมอ ทุกคนเคยพลาด แต่สิ่งที่ทำให้คนที่สำเร็จกับคนที่ล้มเหลวต่างกันคือ คนที่สำเร็จไม่ยอมแพ้ ถ้ามีโอกาสเข้ามา อย่ากลัวที่จะพูดว่า ใช่ แม้ว่าคุณยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ถ้าทำแล้วผิดพลาด เรียนรู้จากมัน แทนที่จะเสียใจเปลี่ยนคำว่า ถ้าฉันล้มเหลวล่ะ เป็นถ้าฉันทำสำเร็จล่ะ ถ้าคุณได้รับโอกาสดีโอกาสดี จงพูดว่า ใช่ก่อน แล้วค่อยหาวิธีทำให้สำเร็จ ความกล้าทำให้คุณเติบโต และทุกก้าวที่คุณก้าวออกจากคอมฟอร์ t โซนจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อย่ารอให้โอกาสมาเคาะประตูบ้านคุณ จงเป็นคนที่ออกไปสร้างโอกาสให้ตัวเอง ขอให้คุณผู้ฟังพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ถ้าต้องการแรงบันดาลใจ พัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกัน กดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ